สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้มีข่าววิทยาศาสตร์ที่เอ่อต้องบอกว่าน่าตื่นเต้นมาก ๆ เลยครับ จากสหรัฐอเมริกา คือนักวิจัยที่ Oregon Health and Science University หรือ โอ เอช เอส ยู เนี่ยนะครับเขาสร้างความฮือฮาประกาศว่าสร้างเซลล์ไข่ของมนุษย์ได้จากเซลล์ผิวหนังสำเร็จแล้วด้วยครับ
ค่ะ ฟังดูน่าทึ่งมาก ๆ เลยนะคะ เหมือนในหนังไซไฟเลย
ใช่ครับ แล้วเรื่องนี้อาจจะมีความหมายอย่างยิ่งเลยนะสำหรับหลาย ๆ คน ทั้งผู้มีบุตรยาก หรือเอ่อแม้แต่คู่รักเพศเดียวกันนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า เบื้องหลังความสำเร็จนี้มันคือเทคโนโลยีอะไรกันแน่ แล้วมันไปจุดประกายหรือท้าทายประเด็นจริยธรรมเดิม ๆ ยังไงบ้าง โดยเฉพาะเรื่องกฎ สิบสี่ วันที่ใช้กันมานานแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ รวมถึงเรื่องใหม่ ๆ อย่างโครงสร้างคล้าย embryo ที่สร้างจากสเต็มเซลล์ อันนี้ยิ่งซับซ้อนไปอีก
ครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาเจาะลึกกันนะครับ กลั่นเอาข้อมูลสำคัญสำคัญจากแหล่งที่เรามี ทั้ง The Guardian โอ เอช เอส ยู News เอง สื่อไทยอย่างเบียร์ไทย ไทยรัฐ Every Corner Channel ก็รายงานเรื่องนี้
ค่ะ แล้วก็มีข้อมูลจากวิกิพีเดียและเอกสารวิชาการด้านจริยธรรมด้วยนะคะ เพื่อให้เข้าใจภาพรวม
ครับ เพื่อให้เข้าใจความก้าวหน้าเหล่านี้ แล้วก็ผลกระทบในแง่มุมต่างๆ อย่างรอบด้านที่สุด เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มที่งานวิจัยของ โอ เอช เอส ยู เลยนะครับ ที่เพิ่งลงใน Nature Communications เนี่ย ความสำเร็จหลักๆ ก็คือการสร้างเซลล์ไข่ที่ใช้งานได้ใช่ไหมครับ Functional Oocytes
ใช่ค่ะ จากเซลล์ผิวหนังมนุษย์
โห ดูเหมือนเป็นความหวังใหม่เลยนะฮะ
ค่ะ หัวใจสำคัญของเทคนิคนี้ก็คือ Somatic Cell Nuclear Transfer หรือ เอส ซี เอ็น ที นะคะ หรือที่เรียกว่าการย้ายฝากนิวเคลียสของเซลล์โซมาติก
อ๋อ เอส ซี เอ็น ที
ค่ะ หลักการพื้นฐานจริง ๆ มันคล้ายๆ กับตอนสร้างแกะดอลลี่เลยค่ะ
อ๋อ ครับครับ ที่โคลนนิ่งแกะตัวแรก
ใช่ค่ะ คือเอานิวเคลียสที่มีข้อมูลพันธุกรรม จากเซลล์ร่างกายอย่างเช่นเซลล์ผิวหนังนี่แหละค่ะ แล้วก็เอาไปใส่ในเซลล์ไข่ของผู้บริจาค ที่เราเอานิวเคลียสเดิมของเขาออกไปแล้ว
ครับ แต่แต่การสร้างไข่มนุษย์นี่มัน เออน่าจะซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย โดยเฉพาะเรื่องจำนวนโครโมโซม
ถูกต้องเลยค่ะ อันเนี้ยคือความท้าทายใหญ่เลย เพราะเซลล์ร่างกายเรามีโครโมโซม สี่สิบหก แท่งใช่ไหมคะ แต่เซลล์ไข่เนี่ยต้องมีแค่ครึ่งเดียวคือ ยี่สิบสาม แท่ง เพื่อรอปฏิสนธิ
ครับ แล้ว เอช เอส ยู เขาแก้ปัญหานี้ยังไงครับ
จุดที่ เอช เอส ยู เขาสร้างนวัตกรรมขึ้นมาเลยก็คือ เขาพัฒนาเทคนิคที่เรียกว่า mitomeiosis หรือ mitomeiosis ละค่ะ
ไมโตไมโอซิส
ค่ะ เป็นวิธีที่เขาใช้สารเคมีชนิดหนึ่งไปกระตุ้นให้เซลล์ไข่ที่ได้รับนิวเคลียสใหม่เข้าไปแล้วเนี่ย เอ่อ มันคัดแยกโครโมโซมของตัวเองทิ้งไปครึ่งหนึ่ง
อ๋อ ให้มันลดจำนวนลงเอง
ใช่ค่ะ ให้เหลือ ยี่สิบสาม แท่ง ก่อนที่จะนำไปปฏิสนธิกับอสุจิ ซึ่งขั้นตอนนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นหัวใจสำคัญ แล้วก็เป็นจุดที่แตกต่างจากการทำ เอส ซี เอ็น ที แบบเดิมๆ
โห น่าสนใจมากครับ พอได้ไข่ที่มี ยี่สิบสาม โครโมโซมแล้ว ก็คือปฏิสนธิตามปกติเลย
ใช่ค่ะ ก็นำไปปฏิสนธิกับอสุจิ ก็ทำให้เกิดเป็นตัวอ่อนระยะเริ่มต้นขึ้นมาได้ แต่ต้องแต่ต้องย้ำนะคะว่านักวิจัยเขาก็บอกชัดเจนว่านี่เป็นแค่การพิสูจน์แนวคิดนะคะ proof of concept เท่านั้น
ครับ ยังไม่ใช่ว่าจะเอาไปใช้ได้จริง ๆ ทันที
ประสิทธิภาพยังต่ำมาก ๆ จากการทดลองเนี่ยมีไข่ที่สร้างขึ้นมาน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์เองค่ะ ที่พัฒนาไปถึงระยะ blastocyst ได้
Blastocyst ก็คือระยะที่ปกติเราจะย้ายเข้ามดลูกในกระบวนการ ไอ วี เอฟ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะระยะนั้นเลย แล้วนอกจากนี้นะคะ การคัดแยกโครโมโซมในขั้นตอนไมโทไมโอซิสเนี่ย มันยังเป็นแบบสุ่มอยู่
อ๋อ สุ่มเหรอครับ
ค่ะ random segregation ทำให้ตัวอ่อนบางส่วนที่ได้มาเนี่ย มีจำนวนโครโมโซมผิดปกติ หรือ aneuploidy
ซึ่งอันนี้ก็เสี่ยงมาก
เสี่ยงมากค่ะ อาจนำไปสู่โรคทางพันธุกรรมได้ แล้วที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างก็คือ ยังไม่มีตัวอ่อนตัวไหนเลยนะคะ ที่ถูกเพาะเลี้ยงเกิน หก วัน
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ แล้วเราก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจะพัฒนาต่อไปเป็นทารกที่แข็งแรงได้จริงหรือเปล่า
อืม สรุปก็คือเป็นก้าวที่น่าสนใจมาก ๆ แหละ แต่ว่ายังต้องการการวิจัยพัฒนาอีกเยอะ อาจจะอีกเป็น สิบ ปีเลยกว่าจะปลอดภัย แล้วก็มีประสิทธิภาพพอที่จะเอ่อพิจารณาใช้ในทางคลินิกได้
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องผ่านเรื่องการอนุญาตทางกฎหมาย ทางจริยธรรมอีกเยอะเลยค่ะ
ครับผม ทีนี้ถ้าเรามองเทคนิค เอส ซี เอ็น ที ในภาพรวมกว้าง ๆ หน่อยล่ะครับ มันมีแบบไหนบ้างนะ
ค่ะ ถ้ามองภาพรวมนะคะ เอส ซี เอ็น ที เนี่ยมันมี สอง แนวทางหลักๆ เลย อันแรกคือการโคลนนิ่งเพื่อการสืบพันธุ์หรือ reproductive cloning อันนี้คือแบบแกะดอลลี่เลยค่ะ
ครับ สร้างสิ่งมีชีวิตใหม่ทั้งตัว
ใช่ค่ะ ซึ่งอันนี้ผิดกฎหมายสำหรับมนุษย์นะคะในหลายประเทศ ส่วนอีกแนวทางคือการโคลนนิ่งเพื่อการบำบัด หรือ therapeutic cloning
การบำบัด
ค่ะ อันนี้เป้าหมายไม่ใช่การสร้างคนทั้งคน แต่เป็นการสร้างเซลล์สเต็มเซลล์จำเพาะบุคคล หรือ patient specific stem cells คือสร้างสเต็มเซลล์ที่มีพันธุกรรมเหมือนกับตัวผู้ป่วยเอง
อ๋อ ซึ่ง therapeutic cloning อันนี้นี่เองที่มีศักยภาพจะเอาไปใช้ทางการแพทย์ได้
ใช่เลยค่ะ มีความหวังกันมากว่าจะนำสเต็มเซลล์ที่ได้จากวิธีนี้ ไปใช้สร้างแบบจำลองโรคในห้องปฏิบัติการ เช่น เอาไปศึกษาโรคพาร์กินสัน หรือเบาหวานจากเซลล์ของผู้ป่วยเองเลย
ครับ ก็จะเข้าใจกลไกโรคได้ดีขึ้น พัฒนายาได้ตรงจุดขึ้น
ใช่ค่ะ หรืออาจจะพัฒนาไปถึงขั้นการสร้างเนื้อเยื่อ หรืออวัยวะทดแทน ที่ร่างกายผู้ป่วยไม่ปฏิเสธ เพราะพันธุกรรมมันเหมือนกัน
ครับครับ ในแง่นี้งานวิจัย โอ เอส เอช ยู นี่ก็เหมือนเป็น เอ่อการประยุกต์ใช้ เอส ซี เอ็น ที ในรูปแบบใหม่
ถูกต้องค่ะ เป็นรูปแบบใหม่ที่มุ่งเป้าไปที่การสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพื่อแก้ปัญหาภาวะมีบุตรยากโดยตรงเลย
ๆ แต่ถึงอย่างนั้น เอส ซี เอ็น ที โดยรวมๆ มันก็ยังมีอุปสรรคอยู่ใช่ไหมครับ
มีค่ะ นอกจากเรื่องประสิทธิภาพต่ำที่พูดไปแล้วนะคะ ก็ยังมีประเด็นเรื่องไมโทคอนเดรีย
ไมโตคอนเดรีย แหล่งพลังงานของเซลล์
ใช่ค่ะ ตัวไมโตคอนเดรียเนี่ยมันมี ดี เอ็น เอ ของตัวเองด้วยนะคะ แล้วในกระบวนการ เอส ซี เอ็น ที เนี่ยไมโตคอนเดรียมันจะมาจากเซลล์ไข่ของผู้บริจาค ไม่ใช่จากเซลล์ผิวหนังต้นแบบ
อ๋อ ก็คือเซลล์ที่ได้มันไม่เหมือนต้นฉบับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วก็ยังมีกระบวนการที่ซับซ้อนมาก ๆ คือการ reset หรือ epigenetic reprogramming
การปรับโปรแกรมพันธุกรรมที่ว่าเมื่อกี้
เลียสของเซลล์ที่โตเต็มที่อย่างเซลล์ผิวหนังเนี่ยมันกลับไปทำงานเหมือนเซลล์ตัวอ่อนระยะแรก ๆ เนี่ยมันยากแล้วก็เกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายมาก
อืม ซึ่งความท้าทายพวกนี้บวกกับประเด็นจริยธรรมเรื่องการใช้ไข่การใช้ตัวอ่อน ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดันให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีอื่นขึ้นมา อย่างเช่นเอ่อ ไอ พี เอส ซี ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ Induced Pluripotent Stem Cells หรือ ไอ พี เอส ซี เนี่ยสร้างจากเซลล์ร่างกายโดยตรงเลย ไม่ต้องใช้ไข่ไม่ต้องใช้ตัวอ่อน
ครับ ก็ช่วยลดข้อกังวลทางจริยธรรมบางอย่างลงไปได้
ลดลงได้ค่ะ แต่ก็ยังมีการถกเถียงกันอยู่ว่า เอ๊ะแล้ว ไอ พี เอส ซี เนี่ยมันเทียบเท่ากับสเต็มเซลล์จากตัวอ่อนจริง ๆ หรือเปล่า เพราะมันอาจจะมีสิ่งที่เรียกว่าความจำเชิง epigenetics หรือ epigenetic memory หลงเหลืออยู่ก็ได้
ครับผม พอพูดถึงความท้าทายทางเทคนิค แล้วก็การใช้เซลล์ที่อาจจะพัฒนาไปเป็นชีวิตได้เนี่ย มันก็โยงเรากลับมาสู่คำถามใหญ่ด้านจริยธรรม ที่ถกเถียงกันมานานเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการวิจัยตัวอ่อนมนุษย์ ตอนนี้มันมีแนวคิดหรือว่ามีกฎเกณฑ์อะไรที่ใช้เป็นหลักอยู่บ้างครับ
ค่ะ ก็มีแนวคิดหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นที่ยอมรับกันกว้างขวางนะคะ เรียกว่ามุมมองแบบค่อยเป็นค่อยไปหรือ gradualist view คือมองว่าสถานะทางศีลธรรมของตัวอ่อนเนี่ยมันจะค่อยๆ เพิ่มขึ้นตามพัฒนาการทางชีววิทยา ไม่ได้มีสถานะเต็มที่ตั้งแต่ปฏิสนธิ
อ๋อ ไม่ใช่ว่ามีสถานะเท่าคนตั้งแต่แรกแต่ค่อยๆ พัฒนาขึ้น
ใช่ค่ะ ซึ่งแนวคิดนี้ก็นำไปสู่การกำหนดสิ่งที่เรียกว่ากฎ สิบสี่ วัน หรือ fourteen day rule ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายมาตั้งแต่ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แล้วค่ะ
ครับ ทำไมต้องเป็น สิบสี่ วันล่ะครับ มันมีความสำคัญทางชีววิทยาอะไรเป็นพิเศษเหรอครับ
อ๋อ เพราะว่าประมาณวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า หลังปฏิสนธินะคะ มันจะเกิดโครงสร้างสำคัญที่เรียกว่าแนวแรกเริ่ม หรือ primitive streak ขึ้นมา
Primitive streak
ค่ะ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างแนวแกนกลางของร่างกายเลยนะคะ แล้วที่สำคัญมากๆก็คือ มันเป็นจุดที่ตัวอ่อนไม่สามารถจะแยกตัวกลายเป็นฝาแฝดแท้ได้อีกต่อไปแล้ว
อ๋อ คือพอมี primitive streak แล้ว ก็คือเป็นหนึ่งเดียวแน่นอน ไม่มีทางเป็นแฝดได้อีก
ใช่ค่ะ ถือว่าเกิดปัจเจกบุคคลหรือ individuation ขึ้นแล้ว กฎ สิบสี่ วันก็เลยกลายเป็นเหมือนขีดจำกัดเชิงปฏิบัติ หรือ practical boundary ที่หลาย ๆ ที่ยอมรับกันสำหรับการเพาะเลี้ยง หรือการวิจัยตัวอ่อนมนุษย์ในห้องทดลองนะคะ
ครับ เป็นเส้นแบ่งที่ใช้กันมานาน แต่ว่า กฎนี้มันก็ไม่ได้หยุดนิ่งตายตัวเสมอไปใช่ไหมครับ เหมือนจะมีการเสนอให้ทบทวนกันอยู่
ใช่ค่ะ ก็มีข้อเสนอที่น่าสนใจมาก ๆ จาก European Society of Human Reproduction and Embryology หรือ E S H R E นะคะ เขาเสนอให้ขยายขีดจำกัดจาก สิบสี่ วันเป็น ยี่สิบแปด วันค่ะ
โห ขยายไปอีกเท่าตัวเลย ทำไมล่ะครับ
เหตุผลหลักๆ ก็คือช่วงระหว่าง สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด วันเนี่ย มันเหมือนเป็นกล่องดำค่ะ เป็นช่วงที่เรายังไม่ค่อยเข้าใจมันดีนัก แต่ว่ามันมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อพัฒนาการเลยนะคะ เพราะเป็นช่วงที่เริ่มมีการสร้างอวัยวะ หรือ organogenesis
อ๋อ ช่วงสร้างอวัยวะนี่เอง
ใช่ค่ะ การศึกษาช่วงนี้ได้เนี่ยจะให้ความรู้มหาศาลเลยเกี่ยวกับสาเหตุของความผิดปกติแต่กำเนิด หรือว่าปัญหาการตั้งครรภ์ต่างๆ ซึ่งความรู้แบบนี้มันหาได้ยากมากๆ จากแหล่งอื่นเลยค่ะ
ครับ แล้วในแง่จริยธรรมล่ะครับ การขยายเวลาออกไปแบบนี้ เขามีข้อโต้แย้งยังไงบ้าง
ค่ะ ข้อโต้แย้งหลักๆ ก็คือ ประโยชน์ทางความรู้ที่อาจจะช่วยชีวิตคนได้ในอนาคตเนี่ยมันมีน้ำหนักมากกว่า เมื่อเทียบกับสถานะของตัวอ่อนในช่วง สิบสี่ถึงยี่สิบแปด วัน ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่มีการพัฒนาระบบประสาท หรือความสามารถในการรับรู้ความเจ็บปวดอะไรเลย
อืม เข้าใจครับ
ค่ะ แล้วข้อเสนอนี้เขายังอ้างหลักการทดแทนหรือ principle of subsidiarity ด้วยนะคะ คือเขาเสนอว่าขยายถึงแค่ ยี่สิบแปด วันก็พอ เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยการศึกษาจากเนื้อเยื่อที่ได้จากการแท้ง อาจจะพอเป็นทางเลือกได้บ้าง ยี่สิบแปด วันก็เลยเป็นเหมือนขีดจำกัดสมมุติอันใหม่ ที่อาจจะสมดุลกว่าเดิมในแง่จริยธรรมอะค่ะ
สร้างคล้าย Embryo หรือ Embryo-like structures E L S ขึ้นมาได้
ใช่ค่ะ หรือที่บางทีสื่ออาจจะเรียกว่า embryo สังเคราะห์ synthetic embryos
ครับ เรื่องนี้ยิ่งซับซ้อนเข้าไปใหญ่เลยนะครับ E L S นี่มันคืออะไรกันแน่ครับ
ค่ะ E L S เนี่ยนะคะ มันถูกสร้างขึ้นมาจาก stem cells ล้วนๆ เลยค่ะ อาจจะเป็น E S Cs หรือ I P S Cs ก็ได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ไข่กับอสุจิมาปฏิสนธิกันแบบดั้งเดิมเลย
โอ้โห ไม่ต้องใช้ไข่กับอสุจิเลย สร้างจากสเต็มเซลล์อย่างเดียว
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็มีหลายระดับความซับซ้อนนะคะ ตั้งแต่แบบจำลองอวัยวะง่ายๆ อย่าง organoids ไปจนถึงโครงสร้างที่มันซับซ้อนมากขึ้นที่เรียกว่า integrated E L S
Integrated E L S
ค่ะ แบบนี้มันจะมีทั้งเซลล์ที่อาจจะพัฒนาไปเป็นตัวอ่อนจริงๆ fetus แล้วก็มีเซลล์ที่จะเป็นส่วนสนับสนุนการตั้งครรภ์อย่างรกหรือถุงไข่แดงอะไรพวกนี้ด้วยค่ะ มันก็จะคล้ายกับตัวอ่อนตามธรรมชาติมากขึ้น
หืม คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วเราควรจะมอง E L S พวกนี้ยังไง ในทางจริยธรรมล่ะครับ ควรจะปฏิบัติกับมันเหมือนตัวอ่อนจริง ๆ เลยไหม หรือว่าไม่เหมือน
อันนี้เป็นคำถามใหญ่เลยค่ะ ที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจนเลยจริง ๆ เพราะว่าเรายังไม่รู้ศักยภาพในการพัฒนาหรือ developmental potential ที่แท้จริงของ E L S ที่สร้างจากเซลล์มนุษย์นะคะ คือเรายังไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วมันจะพัฒนาไปเป็นสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์ได้จริง ๆ หรือเปล่า
แล้วจะทดสอบก็ไม่ได้ด้วยใช่ไหมครับ เพราะการเอาไปฝังในมดลูกก็ถือว่าผิดจริยธรรม
ใช่ค่ะ ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงเลย มันก็เลยเกิดแนวทางที่ขัดแย้งกัน บางกลุ่มก็บอกว่าควรใช้หลักความระมัดระวัง หรือ precautionary approach ไปก่อน คือให้สถานะคล้ายๆ ตัวอ่อนธรรมชาติไปก่อนเพื่อความปลอดภัย แต่บางกลุ่มก็บอกว่า เอ๊ะ ในเมื่อยังไม่มีหลักฐานว่ามันพัฒนาได้จริง ก็ควรจะอนุญาตให้วิจัยต่อไปได้เพื่อหาคำตอบนะ
อืม แล้วมีใครเสนอทางออกหรือแนวทางอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมครับ
ก็มีค่ะ อย่าง E S H R E ที่พูดถึงเมื่อกี้นะคะ เขาก็เสนอเกณฑ์ขึ้นมาเหมือนกันเรียกว่า Turing Test สำหรับ E L S
Turing Test เหมือนทดสอบ เอ ไอ เลยนะครับ
คล้ายๆกันค่ะ แต่เป็นเกณฑ์สำหรับ E L S เพื่อประเมินว่ามันควรจะมีสถานะเทียบเท่าตัวอ่อนตามธรรมชาติหรือยัง โดยต้องผ่าน สอง ข้อเลยนะคะ ข้อแรกคือ E L S นั้นสามารถพัฒนาในหลอดทดลอง in vitro ผ่านขั้นตอนต่างๆ ได้เหมือนกับตัวอ่อนธรรมชาติจริงหรือไม่
ครับ ข้อ สอง แล้วครับ
ข้อ สอง คือ โครงสร้างที่คล้ายๆกันเนี่ยในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดอื่น สามารถนำไปสู่การเกิดเป็นตัวจริง ๆ ได้หรือไม่
อ๋อ ต้องผ่านทั้งสองข้อ
ใช่ค่ะ ต้องผ่านทั้งสองข้อ ซึ่งณตอนนี้นะคะยังไม่มี E L S จากเซลล์มนุษย์แบบไหน ที่ผ่านเกณฑ์ทั้งสองข้อนี้เลย E S H R E ก็เลยเสนอว่าในปัจจุบันเนี่ยยังไม่ควรให้ E L S มีสถานะทางศีลธรรมเท่ากับตัวอ่อนธรรมชาติ
ครับ แต่ถ้าในอนาคตมี E L S ที่ผ่านเกณฑ์นี้ได้
ถ้ามีก็ควรจะต้องอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์เดียวกันกับตัวอ่อนธรรมชาติเลยค่ะ
เข้าใจครับ แล้วหลักการทดแทนล่ะครับ เอามาใช้กับ E L S ด้วยไหม
ใช้ค่ะ ก็คือควรจะใช้โมเดลที่ง่ายกว่า อย่าง non-integrated E L S ก่อน ถ้ามันให้ข้อมูลเพียงพอ แต่ถ้าจำเป็นต้องใช้ integrated E L S ที่ซับซ้อนกว่า ก็อาจจะใช้ได้ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ตัวอ่อนธรรมชาติจริง ๆ ที่เหลือจากกระบวนการ I V F เนี่ย ก็ยังคงมีความจำเป็นอยู่ ทั้งสำหรับการวิจัยบางประเภท เช่น การศึกษาการแบ่งตัวระยะแรกสุด หรือการทดสอบเทคโนโลยีอย่าง CRISPR
ครับ แล้วก็ใช้เป็นเหมือนมาตรฐานเปรียบเทียบหรือ benchmark กับ E L S ด้วย
ถูกต้องค่ะ ต้องมีตัวเปรียบเทียบว่า E L S ที่เราสร้างขึ้นมา มันเหมือนของจริงแค่ไหน
ฟังดูแล้วเหมือนว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันกำลังวิ่งนำหน้ากรอบกฎหมาย กรอบจริยธรรมที่เรามีอยู่ตอนนี้ไปพอสมควรเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ อย่าง Nuffield Council on Bioethics ของอังกฤษ เขาก็ชี้ประเด็นนี้เลยค่ะว่ามันเกิดช่องว่างทางกฎหมาย หรือ regulatory gap ขึ้น คือกฎหมายที่มีอยู่ปัจจุบัน อย่างของอังกฤษคือ H F E A Act เนี่ยอาจจะยังไม่ครอบคลุมเรื่อง E L S อย่างชัดเจน ก็เกิดคำถามว่าจะกำกับดูแลยังไง หรือควรจะกำกับดูแลไหม
ครับ แล้วในบริบทของไทยล่ะครับ มีแนวทางเรื่องนี้บ้างไหม
ในบริบทของไทยนะคะ แนวปฏิบัติที่มีอยู่หรือที่เคยเป็นร่างเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปที่การใช้ตัวอ่อนที่เหลือใช้จาก ไอ วี เอฟ เป็นหลักค่ะ แล้วก็เน้นเรื่องการขอความยินยอมอย่างละเอียด การหลีกเลี่ยงแรงจูงใจเชิงพาณิชย์ แต่ยังไม่ได้ลงรายละเอียดเฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับ อี แอล เอส ที่สร้างจากสเต็มเซลล์โดยตรงมากนักค่ะ อาจจะต้องมีการพิจารณากันต่อไป
ครับ วันนี้เราก็ได้สำรวจภูมิทัศน์ที่ต้องบอกว่าเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมาก ๆ เลยนะครับ ตั้งแต่ความก้าวหน้าของ โอ เอช เอส ยู ในการสร้างไข่จากเซลล์ผิวหนัง ซึ่งอาจจะปฏิวัติการรักษาภาวะมีบุตรยากไปเลยก็ได้ในอนาคต
ค่ะ ไปจนถึงการถกเถียงเรื่องการขยายกฎ สิบสี่ วัน เพื่อให้เราเข้าใจพัฒนาการของมนุษย์ในระยะแรกเริ่มได้ลึกซึ้งมากขึ้น
ครับ แล้วก็การมาถึงของโครงสร้างคล้าย Embryo หรือ อี แอล เอส ที่กำลังท้าทายทั้งความรู้ทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็กรอบความคิดทางจริยธรรมและกฎหมายเดิมๆของเราด้วย
ใช่ค่ะ ประเด็นทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ มันสะท้อนให้เห็นว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่เอ่อเราอาจจะสามารถควบคุมหรืออาจจะถึงขั้นสร้างจุดเริ่มต้นของชีวิต ในรูปแบบใหม่ๆ ได้มากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะผ่านทาง เอส ซี เอ็น ที หรือว่าผ่านทาง อี แอล เอส ก็ตาม
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆเลยนะครับสำหรับการพูดคุยของเราในวันนี้
ในการแก้ปัญหาภาวะมีบุตรยากด้วยเทคโนโลยีที่น่าทึ่งเหล่านี้ สังคมเราจะสร้างสมดุลได้อย่างไร ระหว่างการคว้าโอกาสทางวิทยาศาสตร์นั้น กับค่านิยมและความกังวลทางจริยธรรมที่มันก็หยั่งรากลึกอยู่ในสังคมเราเกี่ยวกับธรรมชาติและคุณค่าของชีวิตมนุษย์ โดยเฉพาะในระยะแรกเริ่ม
ครับ เราจะขีดเส้นแบ่งที่เหมาะสมไว้ตรงไหน
แล้วใครควรจะมีส่วนร่วมในการตัดสินใจครั้งสำคัญเหล่านี้ นี่เป็นโจทย์ใหญ่จริงๆค่ะ ที่รอคำตอบจากเราทุกคนในสังคมต่อไปค่ะ